สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 79นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วเนาะก็ต่อสู้กับทีมที่คล้ายๆแบบว่าแวมไพร์
เป็นโรงเรียนแวมไพร์
ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนจนเหลือแบบไอ้คนเดียวอ่ะผู้หญิงคนนั้นแหละแล้วก็เหมือนมีการไปฮั้วกันกับทางด้านของสุริยทาด้วยเขาให้ไอ้อาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งมาใช้ในเรื่องของไอ้จำแรงกายแท้อะไรใช่ไหม
เหมือนเพิ่มพลังวิญญาณของตัวเอง
เนาะประมาณนั้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูต่อผมกับ Reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน EP ที่ 79 นะครับ
ตอนที่ 79
เจ้าคนนั่งรถเข็นก็ไม่ปล่อยเจ้าแน่
คนนั่งรถเข็น
ข้าของกายแท้วิญญาณยุทธ
จำชื่อไม่ได้ดี
ทักษะที่ 6 ระบำน้ำโลหิต
มึงเรียกชื่อเขาไหมง่ายกันนะ
โลกสะท้อนพลังแห่งชีวิต
โอ้ย โห เป็นโล่โคตรสวย
เอาดี
เอ้ย
ยอดเยี่ยมเลยผีเฮาโล่สะท้อนพลังแห่งชีวิตของพี่เจ้าใช้เก่งมากระวังวิญญาณยุทธของนางด้วยล่ะมันแยกร่างเกิดใหม่ได้
โอ้ย
ราชาค้างคาวสามเสียนสีทอง
โอ้เหมือนที่ถังซานเจอเลย
ชั้นยอดราชาค้างคาวสามเสียนรับมือยากนะว่ากันว่าบรรพบุรุษถังซานเคยรับมือกับราชาค้างคาวมาแล้ว
ชีวิตใหม่ได้
แต่เอาชนะยากมาก
แถมตอนนี้นางยังจำแรงกายแท้วิญญาณยุทธมันแข็งแกร่งกว่างูยักษ์ของเสือปิงมาก
นี่ ป่ะ
ใช่
ข้าจะให้พวกเจ้าลงหลุมไปกับน้องข้าทักษะที่ 5 เสียงสวดทลายนภา
น้องเจ้ายังไม่ตายนะ
น้องยังไม่ตาย
น้องยังไม่ตายเลยแช่งน้องแล้ว
ขนาดนี้กรรมการต้องยกแล้วจ้า
นายหญิงผู้นี้แข็งแกร่งมาก
นี่ นิ่งเวอร์อ้าว
แล้ว
สาร
ไม่แต่มันเลิศอะ ลุกขึ้นมา
ระบำเดี่ยวในน้ำค้างแข็ง
ระบำเป็นคนเดียวเหรอ แข็ง
นั่นคืออาภรณ์จรัสแสงทักษะประสานวิญญาณที่หัววีห้าวกับหวังตงเอ๋อใช้เอาชนะหงเฉินอาภรณ์รัก
น
อนซะ
แบบกลุ่มสำนักถังชนะได้5คะแนนและชนะด้วยคะแนนรวม9-7
จบ เมื่อกี้เขาสู้เอาตายอยู่นะคุณกรรมการ
ถ้าคนนั่งรถเข็น
เจ้าเด็กหนุ่มนี่น่าสนใจจริง
เอาแล้วไง
เหนื่อยมากเลยกลางวันแข่งประลองชั้นยอดกลางคืนมาแข่งขันวิศวกรวิญญาณ
ไม่ไปก็ได้นี่
กลับล่างไม่
ไปไม่ได้หรอกในการแข่งขันวิศวกรนี้ได้สัมผัสอาวุธวิญญาณที่ล้ำสมัย
โรงแรม
ตอนอยู่โรงเรียนสุริยันจันทราอีก
มาแล้วต้อนรับอย่างดี
นายท่านมาแล้วเหรอการแข่ง 48 คัดออก 24 ในคืนนี้รอท่านอยู่เลย
ดูเจ้าตื่นเต้นจังนะ
อ๋อวันนี้จะเปลี่ยนรูปแบบการแข่งใหม่นั่นคือการให้ผู้แข่งขัน2คนใช้อาวุธวิญญาณที่ทำขึ้นมาต่อสู้กันเป็นตายไม่สน
แฮ่
เป็นตายไม่สน
ไม่สนเป็นตาย
เอาละ
อยู่ดีก็ไม่สนเป็นตายแฮ่
พูดแล้วนะไม่สนตาย
พูดแล้วนะ
กูจะได้ไม่ต้องแคร์อะไร
หมายเลข88เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเร็วมาก
การแข่งขันวิศวกรวิญญาณรอบที่2นับเวลาถอยหลัง
เสร็จแล้ว
หมดเวลาทำแล้วต่อไปเข้าสู่การประลองเป็นตาย
ประมาณว่าลองใช้อาวุธ
ว่าได้ผลหรือเปล่า ไม่เปลี่ยน stage ด้วยเว้ย
โอ้ยิ่งใหญ่เว้ย
เราเป็นตายไม่สนแล้วไง
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายให้นำอาวุธที่ทำเมื่อสักครู่นี้ มาประลองกัน
ออกมาฆ่ากัน
รอบนี้เห็นชัดเลยว่าใครแกร่ง
เจ้าคนที่นั่งรถเข็นน่าจะตายมากกว่ารอดแทงหมายเลข48
ระวังเสียงโดนตัวนะจ๊ะ
เฮ้ยดันหลอดดันหลอด
มีดันหลอดด้วย
นี่
คุณลุงคนนั้นมาด้วยอ่ะ
อยู่แล้วล่ะ
สองฝ่ายเตรียมพร้อม เริ่มการ
ยิง
ดวลได้
อ๋อดวลแบบกระสุนเลยปะ
ใช่
ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน
หมัดต่อหมัด
โอ้ ตายเป็นตายไม่สนนั่นน่ะอ๋อแต่ไม่โดนไม่โดน
โอ้โหผมขา
โอ้ย
โอเค
หากกระสุนของข้าเล็งที่เจ้า เจ้าคงตายแล้ว
การประลองวิศวกรชั้นยอดเขตพันธมิตรสีสุย 48 เข้ารอบ 24 สนามที่ 17 หมายเลข 66 ชนะ
เอาใหม่สิ
นี่ไงเขาต้องมาอยู่แล้ว
ตั้งแต่รุ่นพ่อ เป็นช่วงหาเงิน
ช่วงหาเงินของเขา
คืออยู่มาหมื่นปีเหรอ
จริง ลุงอยู่ทุกยุค
ลุงต้องเป็นเทพแน่ๆเลยอ่ะไม่แก่
เฮ้ย เท่ว่ะ
อันนี้สู้แบบไวใช่ไหม
โรงเรียนจีเรินแพ้
จีเริน
ไม่สำคัญเท่าไหร่
สำนักสถานฟ้าแพ้
โอ้ย
โอ้
เอา
หยวนฉี่แพ้
หยวนฉี่แพ้
หยวนฉี่เธอแพ้ได้ไงเธอเป็นลูกเทพไม่ใช่หรอ เธอเป็นลูก
มันคนละยุค
เทพการเลยนะ
มันคนละยุคกัน
โรงเรียนปีกอัคคีแพ้
สิ่งนี้คือที่สอง
สำนักถังชนะแล้ว6 ครั้ง ตอนนี้เป็นกลุ่มเดียวที่เข้ารอบ พรุ่งนี้เราต้องชิงกับสุริยันจันทราเพื่อเข้ารอบเป็นกลุ่มที่สอง
สื่อไหลเคอร์ชนะแล้ว5 ครั้ง เราชนะ4แพ้ไป1สถานการณ์ไม่เป็นผลดีกับเรา
การแข่งขันพรุ่งนี้ต่อให้เราแพ้ก็ยังเป็นกลุ่มที่ชนะ5แพ้1สนามสุดท้ายยังมีโอกาสชนะ
แต่ถ้าหากเราแพ้ก็จะตกรอบไปเลย
ไม่ เราไม่มีโอกาสแล้ว เพราะสนามสุดท้ายเราจะสู้กับสำนักถังสุริยันจันทราเคยแพ้สำนักถังถ้าเราสู้สุริยันจันทราไม่ได้ก็สู้สำนักถังไม่ได้
พวกเจ้ารู้จักสำนักถังดี พวกเขาไม่มีทางออมมือเพราะมิตรภาพที่เป็นศิษย์โรงเรียนเดียวกัน
ถ้าแพ้ในการแข่งพรุ่งนี้รอบหมุนเวียนเราจะชนะแค่5 ครั้ง ส่วนโรงเรียนสุริยันจะชนะ6 ครั้งนอกจากสำนักถังพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ให้ใครแน่
งั้นการแข่งพรุ่งนี้ก็ทำตามกลยุทธ์ที่ตกลงกันนะ คืนนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่
ค่ะ ข้าง่วงแล้ว การต่อสู้วันพรุ่งนี้ข้าต้องปกป้องเกียรตินับหมื่นปีของสื่อไหลเคอร์ให้ได้ ฮั่วอุ๋ยเฮาสิ่งที่เจ้าทำได้ข้าก็ทำได้
สนามนี้สู้เพื่อเข้ารอบการต่อสู้ชี้ชะตา
สู้เพื่อเกียรติของสื่อไหลเคอร์ด้วย
อะไรล่วงหล่นเลย
โรงเรียนสุริยันจันทราที่ยอมแพ้เราในสนามนั้นไม่ใช่แค่อยากปกป้องสมาชิกเท่านั้น แต่เป็นเพราะเป็นการแข่งขันครั้งแรกของพวกเขาด้วยแต่ตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของรอบหมุนเวียนคะแนนพวกเขาน้อยกว่าสื่อไหลเคอร์เพราะงั้นต้องสู้เต็มที่แน่
เจ้าดูพวกเขาสิมีหน้าใหม่ๆเยอะเลย
ไม่รู้ว่าพวกเขาซ่อนฝีมือเอาไว้แค่ไหน
การแข่งหมุนเวียนกลุ่มที่1สนามที่ 27 โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทราการแข่งคัดออกรายบุคคลสนามที่1ขอเชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม เริ่มการแข่งขัน
โอ้โห ระยะประชิด
จังหวะเช่นนี้มันไม่ถูก
กระดูกอะไรเนี่ย
กระดูกหุ่นเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
ลองเจ้านี่ดู ทักษะที่สี่ แกนลับโครงกระดูก
โครงกระดูก อุ้ย
อ๋อ
งาม
ประการเบรกด้วยไปเบรกด้วย
หวังชิวเอ๋อชนะ
สิ่งที่ข้ารู้เมื่อตอนไปแลกเปลี่ยน คือตอนนี้หวังชิวเอ๋อโดดเด่นที่สุดในสื่อไหลเคอร์ คนอื่นๆหากสู้ตัวต่อตัวไม่มีทางชนะเรา
ในรอบการแข่งรายบุคคล ได้มากสุด7คะแนน ถ้าหากว่าสื่อไหลเคอร์จะเอาชนะทั้งหมดในการแข่งรายบุคคล หวังชิวเอ๋อต้องชนะ7สนามรวด
หวังชิว
การแข่งรายบุคคลสนามที่2ขอเชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม
สัมผัสแห่งสิงคี
อุ้ยโอ้โห
รอไรพ่าย
การทำให้ชิวเอ๋อหมดแรงจริงด้วย
การทำของไร้พ่ายแพงมากแต่ปกป้องได้แค่10 กว่าวิ
10 วิ
แต่ติงเสี่ยวฟู่กลับต้องใช้ถึง2อัน กลับทำให้หวังชิวเอ๋อหมดแรง
เป็น20 วิ
จันทรายอมลงทุนจริงๆ
โอ้โห
เขามีเกราะไร้พ่ายกี่อันกันแน่นะ
เอาให้หมดแรง มีอีก
เอา
อีก
ป้องกันป้องกัน เอาสิเอาสิ
รวยมาจากไหน
ชิวบอกกูไม่มีวันเหนื่อย
มันจะตัดกำลัง
ข้าจะต้องพิสูจน์ตนเองในการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้สักวันหนึ่งข้าจะทำให้ท่านไม่มีทางวางอำนาจต่อหน้าข้าได้อีกเราให้อายุข้าเท่าท่านตอนนี้ก่อนเถอะข้าจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่าท่านแน่
เอายังเปลี่ยนเป็นคนใหม่ยัง
อาจารย์ ให้ข้าลงแข่งแทนเถอะ
ทำตามกลยุทธ์ที่เราคุยกันไว้ดีกว่า จำไว้ เกียรติของกลุ่มยิ่งใหญ่กว่าเกียรติส่วนตัว
การแข่งรายบุคคลสนามที่3ขอเชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม ถ้าสื่อไหลเคอร์จะให้หวังชิวเอ๋อชนะ7สนาม งั้นใน6สนามแรกเราต้องทุ่มสุดกำลังเพื่อให้หวังชิวเอ๋อหมดแรงแล้วก็ให้เซี่ยวหงเฉินกับเมิ่งหงเฉินเอาชนะให้ได้3คะแนนเช่นนี้ต่อให้เราแพ้3-7ในการแข่งรายบุคคลให้สื่อไหลเคอร์
ได้5คะแนน
ก็ชนะ8-7ได้หลังจากได้5คะแนนจากชัยชนะการแข่งแบบกลุ่ม การแข่งรายบุคคลสนามที่3โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะ
เซียวผิงแพ้
เราขอสละสิทธิ์การแข่งที่เหลือเพื่อแข่งแบบกลุ่มเลย
อะไรนะ
เอาดิ
จะสละสิทธิ์งั้นเหรอ
ต้องมีสาเหตุอะไร
สละสิทธิ์
คุยกัน
ชิวเอ๋อ การแข่งรายบุคคลเจ้าแข่งคนแรกค่ะสุริยันจันทราต้องสู้เพื่อให้เจ้าหมดแรงแน่
นะ
งั้นเราก็เอาแค่3คะแนน
รู้ทัน
แล้วก็สละสิทธิ์ไปแข่งแบบกลุ่มเรามีทักษะประสานวิญญาณยุทธ2คู่แบบกลุ่มจะได้เปรียบแค่ได้5คะแนนจากแบบกลุ่มก็ชนะ8-7ได้แล้ว
ไม่เป็นไร ถึงทำให้หวังชิวเอ๋อหมดแรงไม่ได้ แต่เราได้คะแนนรวม7คะแนนแล้ว เนื่องจากสื่อไหลเคอร์สละสิทธิ์การแข่งรายบุคคลเราจึงจะเข้าสู่การแข่งแบบกลุ่มต่อเลยในการแข่งรายบุคคลที่ผ่านไปเมื่อครู่นี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ไป3คะแนนโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราได้ไป7คะแนน
เฮ้ย หัวหน้าเดี๋ยวเข้า ขอบใจชิวเอ๋อทำได้ดีมาก
โดนพลัง
เจ้าได้ฟื้นคืนพลังเถอะแผนขั้นแรกสำเร็จราบรื่นเพื่อให้ได้เปรียบในการแข่งแบบกลุ่ม
เย่ฉางซางแขนหักไปแล้ว ต้องแข่งแบบกลุ่มไม่ได้ คือเราจะมีแค่6คนก็ต้องชนะใครก็ห้ามเป็นตัวถ่วง
รับทราบ จำคำพูดที่ผู้สำเร็จราชการพูดเมื่อคืนได้ไหมหากว่าเราแพ้ในการแข่งครั้งนี้พวกเราจะมีจุดจบอย่างไร
การต่อสู้ครั้งนี้ หากทำไม่สำเร็จก็เจ็บหนัก หากไม่เจ็บ
หอหมิงเต๋อ
ก็คงตาย
โอ้โห
ทรงวางพระทัยเรามั่นใจว่าจะเอาชนะได้ ชิว
ตายเลยเหรอ
ในครั้งนี้ พวกเราตายได้ แต่แพ้ไม่ได้
อ้าว
จะอยู่หรือว่า
ถึงแม้จะสู้จนตายก็ต้องชนะเนี่ย
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทราเริ่ม
ห้ามเอาชื่อเสียงโรงเรียนแพ้เอาง่ายๆ
ประมาณนั้นตายในการแข่งขันได้แต่ห้ามมาตายแบบว่าโดนฆ่า
หวังตงเอ๋อชุดวิญญาณยุทธค้อนห้าวเทียน หัวหวี่ห้าวชุดกรอบพลังวิญญาณ
ฮะ
อันนี้คุณพี่ spoil เหรอ
ใช่
ใช่ไง
เพราะยังไม่เคยเห็นทั้งสองชุดเลย ไว้
เคว้งเลยกี่นี้กูก็อุตส่าห์ตั้งใจดูคิดว่าไม่มีอะไร
ถูก spoil
ชุดเฉยเลย
ตอนเห็นหวังตงเอ๋อก็ยังแบบอ่ะทำเนาได้
ตอนท้ายมันชอบมี spoil อย่างเงี้ย
พอเห็นอีห้าวปุ๊บเคว้งเลย
เคว้งเลย
<laughs> ตลอดดู EP หน้าเลยไม่รู้ว่าเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องไปรอดูกันเลย
แต่เขาบอกว่าเป็นชุดนี่ชุดแบบว่าพวกอาวุธวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความแบบเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะนะครับแต่ว่า EP นี้ก็ไปจบตรงที่การแข่งขันของฝั่งสุริเคอร์กับสุริจันทราเนาะก็ตอนนี้ก็คือเหมือนรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมกัน
ใช่
ว่าใครมีแผนอะไรยังไงสุดท้ายตอนนี้ก็ฝั่งสุริเคอร์ก็รู้แล้วว่าอีกฝั่งนี้หมายที่จะให้
ตัดกำลังชิว
ก็เลยให้เอาแค่3คะแนนพอแล้วก็ยอมแพ้ไป
แล้วก็ไปสู้แบบกลุ่มไปเลย
แบบกลุ่มเพราะว่าเขามีแบบว่าพวกอายุประสานเยอะเนาะ
ใช่
แบบว่าความได้เปรียบมันก็มีมากกว่าแถมฝั่งสุริยันทราตอนนี้คือไปละ1คน
มีคนหนึ่ง
เหลือแค่6คนตอนนี้
ไม่ได้เหลือ6ก็เลยไม่รู้จะยังไงเขาเลยบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้
6คนก็ต้องชนะแล้วก็เราจะ
เขาบอกว่า
อะไรวะ
ถ้า
ตายได้แต่ห้ามแพ้ใช่ปะ
ตายได้แต่ห้ามแพ้แบบฮะ
เพราะว่าแพ้ยังไงก็ไปโดนอี
ฆ่าตายอยู่ดี
ฆ่าอยู่ดีใช่
เพราะฉะนั้นการจะตายใน stage นี้ตายได้นะแต่ห้ามแพ้ใน stage นี้
ถ้าสมมติถ้าเกิดตายหมดถือว่าแพ้ป่ะ
ฮะเอาถึงแม้แบบวิตายหมดแต่ต้องแบบว่าเป็นคนชนะอย่างเงี้ยหรอไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ป่ะ
ต้องมีเหลือคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เขา
ประมาณว่าเสียสละใครสักคนอะไรอย่างงี้
อารมณ์แบบถ้าจะตายก็ให้มันตายตรงแบบสนามให้มันเต็มที่ดีกว่าไปแบบว่าแพ้แล้วไปโดนไอ้ฝั่งนั้นมันจัดการอะไรประมาณนั้นแล้วก็เป็นการแบบปลุกระดมใจเด็กๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าเลยเพราะว่าแผนเขาก็แบบว่ารู้ทันกันนะเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ฝั่ง ของอีเฮาเนาะฝั่งถังเนี่ยก็ต่อสู้กับไอ้แม่นางคนนั้นไปจนแบบเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็รวมถึงฝั่งในเวลาที่จะไปแข่งขันไอ้ประกอบวิญญาณด้วยชอบมากรอบแบบเป็นตายไม่สน
ไม่สน
อยู่ดีก็เปลี่ยนกฎการแข่งขันอะไรอย่างนี้
ทำอาวุธออกมาแล้วก็ได้ลองใช้เลย
ประลองเลย
ใช่
แต่อีเฮาเขาก็ไม่ได้แบบเล็งตัวไง
ใช่
ก็ยังดีที่เขายังแบบเว้นตรงนี้ไว้
เพราะเขารู้ว่าแบบอาวุธเขาเนี่ยน่าจะแรงอยู่
แรงแน่ๆอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปรอดูต่อกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 79 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ